หลังจากที่ทุกท่านรู้จักถึงต้นกำเนิดเหล่าควายยักษ์ของกำนันโป๊ดกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัว ที่คงไม่มีใครไม่รู้จัก นั่นคือทองตีนโต
The Spotlight Poster Club.
ทำไมทองตีนโตจึงมีอิทธิพลต่อการพัฒนาควายในประเทศไทย วันนี้เราจะไปหาคำตอบร่วมกันค่ะ
Poster Club. The Spotlight Poster Club.
ทองตีนโตถือกำเนิดขึ้นที่คอกของกำนันโป๊ดอำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานีนะคะ สายแม่คือสายของเจ้าหมูยักษ์กำนันโป๊ดส่วนสายพ่อคือสายของเจ้าหนุ่มเหล่าตะแกะอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ยักษ์ชนยักษ์จึงเกิดออกมาเป็นทองตีนโตที่อำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเดินเนี่ยมันเดินล่องมันเนาะ
ค่อยเดิน อืม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เจ้าทองก็แม่แอร์แล้วก็เรียกแม่แอร์ แม่แอร์นี่ก็ลูก อ่า ลูกไม่ลูกแล้วพอดีก็ ไปเอาเจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่มก็ ควายตะแกะนะคือเจ้าหนุ่มเนี่ยร่างกายมันไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่มันได้แข้งขาได้หน้าได้อะไรความสูงก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่พอ สามปีไปแล้ว พวกเจ้าทองรุ่งเพชรบุญมีอะไรเนี่ยพวกที่ที่ผสมกับ เจ้าหนุ่มไว้เนี่ย มันโตเกินคาดหมดเลย
อ๋อทองตีนโตที่ส่งลูกดีนี่ก็คือว่าพันธุกรรมครับแม่แม่เขาแม่เขาพ่อเขาดี เพราะว่าเป็นลูกเหล่ากอแม่เขาก็เป็นลูกหลานเจ้าหมูยักษ์ครับ แล้วก็พ่อเขาก็เป็นสายเจ้าเจ้าหนุ่มควายลุงแก่รัดยาวฮะครับเนี่ยพันธุกรรมสองสายเลยครับ มาเจ้าทองนี่ก็ให้ลูกดีมากเลยเพราะพ่อแม่เขาพันธุกรรมดี
ลุงกำนันเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าควายในฝูงทีแรกก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่พอลุงกำนัน ไปเจอ เจ้าหมูยักษ์ครับลุงกำนันบอกว่ามาที่กำแพงบอกโอ้โหมาเจอเจ้าหมูยักษ์บอกควายตัวนี้เป็นควายที่ใหญ่มากลุงกำนันแกก็เลยแบ่งเจ้าหมูยักษ์ไปกับลุงติ๊ก แล้วก็เอาเข้าไปพัฒนากับสายพันธุ์ในอุทัยครับ พอพัฒนาสายพันธุ์ปุ๊บทีนี้ลูกเจ้าหมูจ่ายลูกออกชั้นลูกชั้นหลานก็เป็นควายยักษ์มาทุกรุ่นครับคือเป็นควายที่ใหญ่มาโดยตลอดในพันธุกรรมเขาเองนะครับ จ่ายลูกมาใหญ่ หลังจากนั้นลุงกำนันก็เลยอ่าน่าจะได้ไปเหล่าเหล่าลุงแกะนะครับเหล่าลุงแกะบวกกับสายเจ้าหมูนะครับพอรวมเลือดกันปุ๊บออกมาทีนี้ก็ก็กลายเป็นควายยักษ์ครับในยุคของปัจจุบันนะครับ
The Spotlight Poster
วันที่ถ่ายทำทองตีนโตอายุ เก้า ปีค่ะ ความสูงล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ลักษณะของทองตีนโตคือกะโหลกใหญ่ มีกีบเล็บหนา ใหญ่ ข้อขาใหญ่อลังการ หนังหนา ลำตัวอ่าง ลึก มีอัตลักษณ์ควายไทยครบทุกจุด
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็หมออาจฟาร์มควายไทยนะครับ ก็มีโอกาสต้อนรับป้าเชงนะครับ
ค่ะ
<laughs> ที่มาเยี่ยมนะครับหมออาจฟาร์มควายไทยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านเห็นอยู่ก็คือเจ้าทองตีนโตนะครับ ตอนนี้ทองตีนโตก็อายุประมาณสักเก้าขวบกว่านะครับเก้าขวบกว่า ตอนนี้นี่การถ่ายทอดพันธุกรรมนี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็โดดเด่นแล้วก็นิ่ง
ทองตีนโตนี่มันส่งลูกดีครับ มันก็โครงสร้างใหญ่แข้งขาดี บางตัวนี่ท้องท้องเขาไม่กว้างจริง แต่ว่าพอมารุ่นลูกบางทีเขาเปิดเขากว้าง เพราะว่าพันธบุรุษจมูยักษ์ต้าพวกเหล่าทองสุกนั้นเป็นเขากลางเขาใหญ่หมดแล้วมันก็ตามพันธบุรุษของเขาครับ ทองตีนโตเนี่ยนะ
ลูกมันเนี่ยทุกตัวเลยอย่างอัศวินอะไรเนี่ย ที่ที่ที่ยังอยู่เราเห็นนะไอ้ที่ขายไปที่เราไม่เห็นก็เยอะอย่างเจ้าแสนก็เหมือนกัน เจ้าแสนนั่นแหละสองปี ตอนนั้นขายประมาณตั้งขวบกว่านะขายไปแสนกว่าบาทเนี่ย คือเจ้าของก็ถอดใจแล้วเจ้าแสนเนี่ยไปเห็นมันผูกไว้อะ คนก็บอกว่าโอ้โห ควายควายมึงเนี่ยมันบางๆอะไรนี่นะ ผมไปซื้อควายมาได้ยังไงมันไม่โตแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้พอย้อนไปดูอีกที โอ้โหมันโตมันโตคู่กับเจ้าคชสารเลยอืมอ่าคชสารก็เจ้าแสนเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันมันจะออกมาใกล้เคียงกัน ชุดชุดเนี้ยเยอะนะแล้วขายไปเป็นเนื้ออะไรเยอะเลยชุดชุดที่อ่าเพชรอุทัยเจ้าแสนคชสารอะไรเนี่ยชุดนี้เยอะควายที่ที่เราขายไปตัวผู้นะ
ลูกมันดีมากเลยทองเพราะว่าพันธุกรรมนี่แหละครับมีอยู่สามตัวสามสี่ตัวมีหงฟ้าแล้วถุงเงิน หงฟ้าแล้วก็มา มา พวกบัวชมพูเนี่ยแล้วก็สร้อยทองนะครับทองตีนโต
เห็นว่ามีตัวที่ออกมาจากแม่ม้าตัว
แล้วก็อ้อมใจเนี่ยทองตีนโต <laughs> แล้วก็เรากอเขาเนี่ย ก็ เสือไม่ทิ้งหลายควายไม่ทิ้งเรา
The Spotlight Poster Club.
การส่งลูกของเจ้าทองตีนโตเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของนักพัฒนาควายมายาวนาน ว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ส่งลูกไปในทางสูง กระดูกโครงสร้างใหญ่ หรือเรียกว่าควายยักษ์ โดยมากจะได้ลูกที่มีตัวใหญ่กว่าพ่อและแม่
เราก็ไม่คิดนะว่า อ่าการการพันธุกรรมหรือเหล่ามันเนี่ยแม่น้อยๆอย่างเงี้ยมันมันอัพเลยไปเลย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหมออาจสูงเท่าไหร่คะ
ครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ
หมออาจสูงประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเซนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอีกสองเซนหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยแปดสิบเซนแล้วนี่คือไอ้ทองดังนั้นอาจจะเห็นว่าอุ้ยทำไมไอ้ทองดูตัวเล็กไม่ใช่ค่ะหมออาจตัวใหญ่นะ หมออาจสูงมากนะคะแล้วก็ความสูงไอ้ทองล่าสุดนี่ที่วัดได้นี่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ครับ น่าจะประมาณสักร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบแปดครับ
แน่นะคะคือ
ครับ
คือโครงสร้างใหญ่
แต่แต่ก็คือนานนานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คงอยู่ประมาณช่วงนี้
ประมาณเท่านี้ค่ะนี่นะคะ
ครับผม แต่ลูกเขาออกมาแต่ละตัวนะครับผมว่า
แล้ว ทะลุเกิน
ทะลุครับทะลุเกินร้อยเจ็ดสิบ
เกินร้อยเจ็ดสิบใช่เห็นชัด
นะครับ ครับผมโดยเฉพาะลูก เจ้าคชสารเนี่ยผมว่าน่าจะมีเกือบร้อยแปดสิบได้ไหม
ร้อยแปดสิบไปแล้วได้ค่ะเมื่อเช้าเชงยืนใช่ร้อยแปดสิบไปแล้ว
ร้อยแปดสิบได้ใช่ไหม ตั้งแต่ลุงยูนอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบ
ใช่เจ้าแสนลุงยูน
The Spotlight Push the plug.
ในชั้นลูกของทองตีนโตทั้งตัวผู้และตัวเมียส่วนใหญ่จะมีหนังหนานะคะมีแข้งขาใหญ่กีบเล็บหนาข้อขาแข็งแรงวงเขาเปิดกว้างลูกๆสายเลือดทองตีนโตจะมีความสูงเป็นจุดเด่นค่ะสายเลือดยักษ์ชนยักษ์จึงออกมาเป็นทองตีนโต ลูกไอ้ทองจะต้องหน้าตาแบบนี้ค่ะหมออธิบายว่าจุดเด่นที่สังเกตได้จะเป็นยังไงคะ
อ่า นะครับอันนี้นะครับเจ้าทองตีนโตเนี่ยสังเกตดูนะครับพ่อเขาเนี่ยนะครับกะโหลกเนี่ยจะใหญ่กว้างและคิ้ว นะครับโหนกนะครับคิ้วเนี่ยจะหนาสูงนะครับตานะครับตาไม่ใช่ดาไม่ไม่ตาดุร้ายนะครับตาเขาเป็นมิตรนะครับกระดานเขาใหญ่นะครับกระดานเขาเนี่ยจะใหญ่นะครับสันมีดั้ง
มีดั้ง
มีดั้งจมูกนะครับ แล้วก็ปากปากใหญ่แล้วก็สีขาว
ปากใหญ่ ค่ะ
นะครับอันนี้คือขนขนขาวนะครับนะอันนี้คือลักษณะของควายไทยนะครับ
ค่ะ หูใบหูอ่า
ครับใบหูนะครับขนหูจะขาวแล้วก็
เอกลักษณ์
ใบหูบิดนะครับ
ค่ะใบหูบิดปลายนี่นะคะ
ครับผม
อ๋อนี่แล้วก็กระดูกแข้งขา เล็บที่เห็นนี่นะคะขาใหญ่มากนี่กระดูก ขาใหญ่ เล็บหนากลมพ่อลุงกำนันนี่ไม่ใส่รองเท้าด้วย
อืม
ยืนเทียบให้เลย
อืม
นี่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ลุงกำนันร้อยเจ็ดสิบห้า แอบแล้วก็ นี่คือลูกของทองตีนโตค่ะนี่เกิดจากแม่ไหนนะคะ
แม่มันตายไปแล้วเป็นพยาธิครับพยาธิเป็นเลือด
แม่มันตายไปแล้ว อ๋อ
แม่มันพี่สาวตัวนี้
อ๋อแม่เป็นพี่สาวตัวนี้
ใช่
โอ้โหแม่ตายไปแล้ว สุดยอดเลยเนี่ยขาใหญ่มาก กระดูกขาใหญ่มากแล้วก็เล็บ กลมบล็อกหนาตึกเลย ลุงกำนันเก็บไว้
ใช่ เราก็เก็บไว้พ่อพันธุ์ถ้าเราเราขายไปมันหายาก
สามขวบร้อยเจ็ดสิบลุงกำนันถ้ามันหกขวบเท่าไอ้คดอะ
ก็ใช่ก็คนมาดูก็เราดูป้องขาเนี่ย อ่ามันยังยาวใช่ไหมมันยาวหมดความสูงความอะไรได้หมด
โอ้โห เจ้าทองตีนโตคุมฝูงและผสมพันธุ์อยู่ในฝูงของกำนันโป๊ดจนสร้างพ่อพันธุ์เจนใหม่ขึ้นมาอีกหลายตัวนะคะมีลักษณะโดดเด่นที่แข้งขาสูงกระดูกแข้งขาใหญ่มีเล็บหนากีบเล็บหนาข้อขาตั้งตรงและมีลำตัวสูงใหญ่อีกหลายตัวเลยค่ะ
The Spotlight Poster Club.
เมื่อลูกๆในฝูงของกำนันโป๊ดเริ่มโตขึ้นนะคะจึงได้ย้ายเจ้าทองตีนโตออกไปอยู่ที่คอกหมออาจฟาร์มควายไทยค่ะแต่การเป็นเจ้าของของทองตีนโตยังเป็นสิทธิ์ของกำนันโป๊ดอยู่นะคะแล้วก็ใช้วิธีการแบ่งรายได้กันกับหมออาจค่ะอ๋อนะ
ใช่เดี๋ยวมันก็จะเข้าเรียงเข้าไป
ค่ะ
ปีนี้ก็พอแม่พันธุ์ก็จะเริ่มเต็มมากแล้วแล้วก็ชุดนี้ก็เราก็จะเริ่มแบ่งแล้วแบ่งก็ตามสเต็ปราคาไปสวยมากสวยน้อยเราก็คุยกัน
ค่ะ
ราคาจะไม่เท่ากัน
ค่ะ สวยทุกตัว
ดูเอา
มาดูเอาบอกเลยเชียงบอกเลย
ครับ ครับ
ออกออกไปนี่เชียงแบบอ๋อ สวยจัดอะ ได้มาได้ไงเนี่ย
ครับ คือถ้าไปอยู่กับเขาแล้วเขาดูแลดีก็เห็นโตทุกคนคือคือเขาไปอยู่แล้วมัน กินอยู่อย่างสบายกินอิ่มอย่างเราเนี่ยก็ดูเหอะกินบางทีมันก็แย่งกันกิน
คือ มันใหญ่ทุกตัวเนาะลุงกำนันแต่พอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดูจะธรรมดานะคะเพราะทุกตัวมันใหญ่หมดแต่พอแยกตัวนั้นน่ะออกไปอยู่คอกคนธรรมดาแล้วอ่ะ
ครับ ธรรมดา ใช่ มันใหญ่
โอ้โห อลังการกว่า
คือเราเราอยู่มันอยู่ด้วยกันแล้วก็ชินตามันเหมือนเท่าเท่าเท่ากันหมดนะ
ใช่ มันเหมือนจะเท่าๆกันหมดอ่ะก็ตัวเท่านี้ไม่เท่านี้อ่ะพอไปอยู่เทียบกับควายธรรมดาปุ๊บแบบอืม
The Spotlight Poster Club.
และนี่คือเรื่องราวของทองตีนโตค่ะที่คุณผู้ชมคงจะประจักษ์กันแล้วนะคะว่าทองตีนโตส่งลูกได้โดดเด่นอย่างไรบ้างและใน อี พี หน้าเราจะมาติดตามในชั้นลูกและชั้นหลานของทองตีนโตที่มีความโดดเด่นในประเทศไทยณเวลานี้ค่ะฝากทุกท่านติดตามใน อี พี หน้าด้วยนะคะ